ครับขอบพระคุณนะครับคาทัศน์พร้อมด้วยท่านผู้บริหารระดับสูงจากคาทัศน์ครับคุณพันประภากิจนพศรี Head of Sales and Marketing ของบริษัทคาทัศน์จำกัดขอขอบพระคุณครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยกับเครื่องดื่มสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทครับโดยคุณพิชัยกิจอิทธิ แล้วก็ขอบคุณนะครับ กับทาง บริษัท เจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม เจ เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับครับแล้วก็อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันมวยมันวันศุกร์ของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
อ่ะยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับคู่ที่สองยกที่สามแล้วนะครับเพชรอุบลนี่พื้นเพคนกทมโอ้มาเสียงดังฟังชัดเลยนะครับส่วนเพชรบุญช่วยนี่จากสปปลาวครับมาดูไหนโอ้โหยัดผลักออกไปเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหตีแรงเลยเพชรบุญช่วยนะครับสปปลาวเอาฝ่ายแดงเพชรอุบลเพชรอุบลเพชรบุญช่วยชนแล้วชนแล้วเอาลุยเลยดับเครื่องชนเอานายขอขอสวมวิญญาณนี่จ็อกกี้จ็อกกี้สิทธิ์กันภัยเอาลุ้นเอาเอาตีไปตีไปเพชรบุญใหม่ยังตีไม่ได้เอาสู้ต่อสู้ต่อยกสามขยับไปเรื่อยนะครับว้าวโอ้โหลูกนี้สวนจับคืนไป
โอ้โหดูครับมาคู่นี้นี่ครับมาครบยกไหมครบยกไหมครับหนักแรงแล้วก็แลกกันแบบนี้ครับอ่ะตอนนี้น้ำเงินเพชรบุญช่วยมาขวาในอุ้ยศอกศอกศอกอุ้ยดูครับมาดูตีเพชรบุญช่วยอ่ะเพชรอุบลโอ้ยดูมามาแต่ละเม็ดคุณน็อต
อ่ะสองยกยังไม่มีอะไรยกนี้ปล่อยของครับแทงเข้าไปครับจากสปปลาวเอ้าแต่ตีคืนมาวัดกันเลยครับว่าใครจะหนักแรงกว่ากันกรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหคู่นี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเพชรบุญช่วยนะสปปลาวน้ำเงินดับเครื่องชนอย่างเดียวมีตาเดียวมีบุกอย่างเดียวเพชรบุญช่วยเอาเพชรอุบลโอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอาแทแม่ลูกนี้สวยไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะเอา ไม่ได้ขัดขานะครับใช้ลูกปัดและใช้เชิงเอาเพชรอุบลเตะมาเพชรบุญช่วยย่องไปย่องเอาซ้ายสวยเอาโอ้โหแต่ละดอกแต่มาแรงมาแรงเอา เอาแลกเลยตีไปเอาเสียบไป นี่เลยครับ เพชรอุบลฝ่ายแดงน้ำเงินเพชรบุญช่วยเอาตีไม่ได้
โอ้โหนี่ครับคู่สอง ว่ามวยเก่งโคจรมาเจอกันมาสนุกแบบนี้ครับโอ้ยพกศอกมาด้วยเพชรบุญช่วยอ่ะเพชรอุบลโอ้ยศอกมามาทั้งซ้ายทั้งขวายัดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าดูครับมาแกก็สู้ยิบตาเลยครับเพชรอุบล
อย่างที่ผมแจ้งไปครับว่าเพชรบุญช่วยนี่ไม่สนุกไม่เอาตังค์ครับชนอย่างเดียวอ่าแต่ว่าจะเดินไปชนอาวุธหรือเดินไปแล้วออกอาวุธได้ครับนะหมิง
โอ้โหต่อยแล้วนี่สะใจเลยนะครับสะใจแฟนมวยลุยเลยเพชรบุญช่วยลุยลุยแทงไปเอ้าเพชรอุบลต่อยมา เอาหมดยกเดี๋ยวมา
หุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม เจ เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทแล้ววันนี้โตโยต้าเคมอเตอร์ครับโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหวันนี้มวยนี่ดูเดือดเร้าใจจริงๆนะครับมวยหลังสงกรานต์ก็ยังชกกันแบบนี้ครับอ้าวบวกกันหมัดกับแข้งครับยกนี้ยกสี่ครับน้ำหมิง
เอาไฟแดงเพชรบุญช่วยนะน้ำเงินเพชรไฟแดงเพชรอุบลนะครับน้ำเงินเพชรบุญช่วยเอาโอ้โห โอ้โหดีว่ามันไม่เต็มเป่านะถ้าเต็มเป่าในก้านคอนี่รับหนึ่งหมื่นจาตาสินเลยทีเดียวเอาไฟแดงเพชรอุบลน้ำเงินเพชรบุญช่วยเอาตีได้ตีไป ตีได้ตีไปเพชรบุญช่วยตีไป เอาตีไป สวมวิญญาณแล้วจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยเอาฟ้าประกอบตามมาตีไปแสงชนะกิจเกษมตีไปเอานี่แหละครับน้ำเงินเอาเพชรบุญช่วยเอาโอ้โดนพลิกมาบ้างแล้ว
โอ้โหนี่ครับมหาแดงแกก็ยังมีหลักมีเหลี่ยมมาดูว่าจะเอาตัวรอดได้ไหมโอ้โหแต่ว่าเพชรบุญช่วยโอ้โหชวนควบวงในอย่างเดียวครับอ้าวแต่ว่าก่อนจะถึงตัวนี่งัดศอกเข้าไปก่อน อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับมาจับ ดูขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้ก่อนโอ้โหแต่ว่าตอนนี้มาเริ่มฟื้นเริ่มฟื้นแล้ว
อ่ะรับโอ้โหรับรับเข่าเยอะรับเข่าเยอะครับมาเพชรอุบลเพชรบุญช่วยนี่แกได้ทีแกขย่มเลยครับอ้าวขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้กรรมการแยกครับ
โอ้โหคู่นี้ไฟแดงเพชรอุบลน้ำเงินเพชรบุญช่วยเอาแม่เพชรบุญช่วยกันโจมตีอย่างเดียวเลยนะครับได้ทีขี่แพ้ไล่เอาโดนเทกระจาดลงไปนอนแอ่งแมงเลยโอ้ยเพชรบุญช่วยเอาเพชรอุบลมาแรงมาเอามาเอาเอาเอียงอีกแล้วกระเทเล่กระเทเล่โอ้เสียศูนย์เสียศูนย์เอาเพชรบุญช่วยบุกอีกแม่กระชนแบบไม่มีไม่มีเชิงไม่มีปีกไม่มีคุยเอาเพชรอุบลก็ตั้งโตเอาเพชรบุญช่วยก็ตีไป โอ้ ต้นยกดีนะครับปลายยกกลางยกเริ่มเริ่มเริ่มเอานี่แหละครับเสียบดณัฐเดชนี่จัดให้แฟนได้ลุ้นได้วัดดวงกันตลอดเอาฟันไป โอ้โหมีสตุ้งสตางค์เป้าไปจองรถจากโตโยต้าเคมอเตอร์เอาเอาต่อยไปต่อยไปต่อยไปเพชรบุญช่วยแทงไปแทงเอาเพชรอุบลตีมาปลายยกปลายยก
เออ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 ดูครับคู่คุณภาพแบบตั้งแต่คู่แรกตอนนี้คู่สองดูครับสุดมันเลยอ่ะเพชรบุญช่วยติดเข้าไปหาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวแต่ว่าเพชรอุบลว่าจอมเก๋าเลยครับ
โอ้ยชุดนี้ชุดนี้ครับมาถล่มเข่าอีกแล้วครับแกยกมาแต่ <laughs> เจอเหลี่ยมครับโอ้ยอีกคนหนึ่งได้จังหวะแทงเข่าอีกคนหนึ่งได้เหลี่ยมครับ
โอ้โหแกโชคช่วย เวียงทิ้งอะเวียงทิ้งเททิ้งอะเทเทแบบทิ้งขยะเลยอะเอาฝ่ายแดงเพชรอุบลน้ำเงินเพชรบุญช่วยทำเยอะแต่อย่ายุบนะเพชรบุญช่วยโอ้โหจัดอะไรกันเนี่ยโอ้โห พักก่อน
สมโอทีครับดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิเอาชมกันต่อเลยครับยกชิงดำครับคุณน็อต
อ่ะสามนาทีสุดท้ายออกไหนครับจะไปที่เพชรอุบลสบางครุหรือว่าเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมอ่ายังตะลุมบอลยังวัดในกันอยู่ครับ
โอ้โห ขึ้นมาในซัดกันเลยอะไฟแดงเพชรอุบลน้ำเงินเพชรบุญช่วยเพชรไหนเพชรไหนยางต่อยพุงตีไป อ้าวล็อกไว้ตีไปเพชรบุญช่วยเพชรอุบลเกาะไว้เกาะไว้อ้าวลุยอีกเพชรบุญช่วยชนอย่างเดียวแม่เทกระจาดโอ้โห เอาอีกแล้วตะแคงตะแคงอย่างกันฟันไปไงหลุดหลุดเอาใส่ไปใส่ไปใส่ไปเอา
อ้าวอ้าว
เอาลุยอีกต่อยไปเพชรอุบลนะครับแดงเอา เอาเพชรอุบลอยู่ตัวนอกอยู่ตัวนอกเริ่มเอาเพชรบุญช่วยเอาก่อเชือกเอา
โอ้โหดูสถานการณ์ตอนนี้มาโอ้โหแม่แทบจะวิ่งเข้าใส่เลยครับเพชรบุญช่วยมาแต่ว่าเพชรอุบลนี่แหละครับมาลูกหลักลูกเหลี่ยมอู้ยังไว้ใจได้คุณนอน
อาวุธแกน่ากลัวนะครับทางด้านเพชรบุญช่วยแต่ว่าแข้งขาอ่อนไปหน่อยครับอ่าตีได้ไหมยังตีไม่ได้กรรมการแยกกรรมการปรวัตรแขกสินธรครับแม่จะจบแบบไหนกันเนี่ย
โอ้โหเสียโบ๊ทจัดอย่างนี้เนี่ยโอ้โหแฟนซิซาตลอดซิซาตลอดมันต้องอย่างนั้นเอาตีไปเพชรบุญช่วยตีไป เอานับไปนับไปเรื่อยตีไปตีหนักเบาไม่สนเอา เพชรอุบลเอาเพชรอุบลลากมาลากมาแม่ยังตีไม่ถนัด เหลือเวลานาทีกว่าๆเอาลุยอีก เพชรบุญช่วยเอาเอาขวาไป แม่ แกแม่ได้ทีแกขี่แพะไล่เลยนะครับโอ้เพชรบุญช่วยโอ้โหทีมงานโอ้โห โดดเลยโดดเลยเชียร์โดดเลยเชียร์โดดเลย
โอ้โหดูแบบแบบเหลี่ยมเหลี่ยมแบบกระชากไม่ลง <laughs> โอ้โหว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดกระชากล้มขึ้นมานี่เฮฮาเฮฮาอีกแล้วนะคุณดอนนะ
อีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาทีเป็นหนึ่งนาทีที่บีบหัวใจแฟนมวยทั่วประเทศถีบไว้ก่อนครับเพชรบุญช่วยอ่าเพชรอุบลขยับบ้างครับอ้าวมีมีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่าครับ
โอ้โห มาต่อยกันโอ้โหสุดๆจริงๆนี่แหละครับทูฟยูมวยมันมันสุกนะครับโอ้โหจัดกันอย่างนี้อ้าวโอ้ถีบแล้ว รู้วิธีการต่อยแล้วนะครับไม่ปะทะมองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกไม่ต้องปะทะถีบถีบถีบมองพี่เลี้ยงโอ้โหโบกมือโบกมือโอ้โหกางแขนเลยกางแขนอ้าวไฟแดงนะครับเพชรอุบลโอ้โหดูเพชรบุญช่วยดิ โบกมือเหลือเวลาอีกติดเดียวติดเดียวใกล้จะหมดยกแล้วนะครับ อ้าวเหลือเวลาอีกสิบกว่าวิวิมาโอ้โหต่อยกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับทูฟยูมวยมันมันสุกอ้าวเหลืออีกนิดเดียวนะครับไม่ถึงสิบวินาที ขยับไปเรื่อยนะครับอ้าวขยับไปเพชรอุบลน้ำเงินนะฝ่ายแดงเพชรอุบลแดงนะครับน้ำเงินเพชรบุญช่วยโอ้ย สุดๆเลยทีเดียวนะครับโอ้โหต่อยกันมันจริงๆเลยทีเดียวเพชรอุบลแดงนะครับน้ำเงินเพชรบุญช่วย กรรมการดูคะแนนก่อน ใบแรกนะครับ แล้วก็ข้ามมาใบที่สอง ข้ามทิน ไปใบสุดท้ายนะครับ น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินนะครับ เพชรบุญช่วยนะครับโอ้โหนี่สุดๆเลยทีเดียวนะครับ เพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะเพชรอุบลสบางครุไปอย่างดุเดือดเลยทีเดียวเจียนไปเจียนอยู่